สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อผู้ติดตามผู้รอคอย ลาวรายวันลาวสามัคคีลาว สามัคคี วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี เนาะ ผู้ติดตามผู้รอคอย มื้อนี้วันที่ห้าได้อพี่น้องเด้อวันที่สี่มื้อคืนนี่ผ่านมาแล้วโอ้แตกดีคักพี่น้องเอ้ยผู้รอคอย เป็นจังได ได้ แตกสองเด้งวิ่ง วิ่งเข่าสองเด้งสองเด้งคนเด้พี่น้องแล้วก็มาจอแตกอยู่แล้วลาวสตาร์ จอแตกตรงๆเลยสิบสองตรงๆพี่น้อง ก่อนจอสิบสอง จอสิบสองลาวสามัคคีกะ แตกสองเจ็ดกับหนึ่งศูนย์แม่พี่น้องแตกทั้งบนทั้งล่าง ลาวสามัคคีนั่น วิ่งลูด วิ่งลูดได้ ห้าพี่น้อง วิ่งลูดเขาสิบห้าพี่น้อง กับห้าหนึ่งศูนย์หลักร้อยยันบ่เขายันบ่ยันบ่ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ สามโตหลักร้อย ลาวสามัคคี วี ไอ พี กะ วิ่งรูด หนึ่งกับสอง ได้สองเขาสองเด้งพี่น้องเอ้ยรูดสองเจ็ดกับหนึ่งศูนย์ไหม ผู้ติดตามเฮาเป็นจังใด พี่น้อง สุขูสุขคนพี่น้องปองปายเฮา ส่งมันกันบ่ เฮ้ดังๆมาเด้อ คอมเมนต์มาเห็นแน่กับบ่ท่านมีผู้เบิ่งหลายปานใดดอกขอบ่ท่านหลาย ต้องสมหวังไหม แตกปานนี่แตกวิ่ง สองสอง บนล่างทั้งนั้นเลยแตกวิ่ง อัน ที่สามเล่าที่สาม วี ไอ พี พี่น้อง จอสามเกียรเนาะวิ่งหลุดสามเกียร กับเป็น สามเก้าเจ็ดเจ็ดไหมพี่น้องเป่ากระติดเท่าคือเก่าเนาะ อยู่กับโศกวัสนาอยู่กับสิ้นชะตา ดวงเฮงเฮงปังปังของ เอฟ ซี ปูขุน ไปเฮาบอลอดคือเก่าเนาะ บานี้เล่าชะตา วี ไอ พี สุดท้ายน้องลา จอหนึ่งสอง มาหนึ่งสองเต็มเต็มเลยพี่น้อง บนกับหกสามสามล่างกับหนึ่งสองเลย ตัวจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เป็นจังไหนแห่งว่าท่านมีผู้เบิ่งหลายพี่น้องเอ้ยเขามาหลายๆเด้อ ผู้ใดสกผู้ใดหมานกับคอมเมนต์ไม่เห็นแน่ว่าเขาได้เขาบ่ ถ้าบ่มีผู้เขาถ้าบ่มีผู้วิ่งผู้หากะ เป็นตาหยุดจะเศร้าบ่ ปูบ่เป็นหยังแหละแต่ว่ามันบ่มีผู้เบิ่งอะไรปูก็สิเศร้าดิแต่ว่าเลขแตกคือแตกคักแท้บาดนี้ ถ้าบ่มีผู้คอมเมนต์มา ว่าได้เข้าได้หยังปูก็สิเศร้าสิให้เหลือตั้งแต่ ซุมเก่าแม่ว่าจังใดปรึกษากันบ่ บางมื้อก็มีคนเบิ่งหลายอยู่ลางมื้อก็มี มีผู้เบิ่งน้อยๆ มีผู้เบิ่งแหละมันมีผู้เขา จับใจกันบ่คันว่าจับใจกะ เป็นตายุติกับ สิยุติ ที่ว่าเฮ็ดเป็นสะพานบุญนี่ให้คนเขามาจับใจเด้อพี่น้องเด้อ ให้ได้ร่ำได้รวยกัน ให้ได้มี เงินติดถุงติดไทยกันทุกคู่ทุกคนแม่อยากให้มีเงินติดถุงติดไทยกันเงินบ่ขาดไม้ขาดมือกันทุกคู่ทุกคน สิเสริม ตัวเก่งตัวดีเข้ามาเลยเข้ามาแล้วเริ่มเข้ามาในทางที่ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์ไม่เห็นในเด้อผู้ใดติดตามเล่า รายวันเล่าสามัคคีเล่า สามัคคี วี ไอ พี เล่า วี ไอ พี เล่าสตาร์ วี ไอ พี คอมเมนต์มาให้ปูเห็นในเด้อให้ปูมีกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ ทำคลิปต่อๆไปก็สิได้ร่ำได้รวยกันเด้บาดนี้พี่น้องทุกกูทุกคน พี่น้องร่ำรวยปูก็สำบายใจ ว่าได้สร้างสะพานบุญ ให้เป็น <coughs> เอฟ ซี ได้ <coughs> มี ที่ยึด ดีก็สิไป ไปแบบบ่มีหม่องเกาะหม่องเห็นบ่มีผู้ตั้งหลักให้เนาะนี่ปูนี่ตั้งหลักให้ ตั้งสะพานให้แต่ย่างไปถึงกันทุกคู่ทุกคนเอ้าบ่หลายใหญ่ห่าง เราสามัคคี รอบแรกจับคู่เลยพี่น้อง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด มาเขามาเขามา หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ หนึ่งสอง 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 หนึ่งหก ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง สามสี่ สามสี่ วิ่ง วิ่ง ศูนย์หนึ่ง วิ่งศูนย์หนึ่ง เข้ามาเด้อเข้ามาเด้อ เอฟ ซี เด้อแม่นแม่น เข้ามามันหมานเฮงเฮงกัน รวยไล่วัน วิ่งศูนย์หนึ่งกลมเด่นศูนย์หนึ่ง ตัวร่อง หนึ่งหกพี่น้อง เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมมาเชียร์กันเด้อ พี่น้องผู้รอคอย ผู้ติดตาม ลาวรายวัน ลาวพัฒนาก็ไปออกไปแล้วเด้อออกสู่ สายตาพี่น้องแล้ว ฮานอยก็ออกไปแล้วออกสู่สายตาไปแล้ว อันนี้น้องหลาเขามาเด็ก คำนวณแล้วก็ได้ปล่อยตอนเช้าของวันที่ห้าของมือออกเลยเด้อพี่น้องเด้อ เขามาเบิ่งหลายๆลาวสามัคคี วี ไอ พี บาทนี่รอบ วี ไอ พี พี่น้อง ยึด จัดเอาเด้อตารางผู้ใดเขามาเบิ่งก็ได้ผู้ใดหาเป็น ผู้ใดจัดเป็น ผู้ใด ซื้อหาเป็น เขาซื้อเขาหาเป็นกะ จัดเอาบอกหมู่กัน สามัคคี บอกกันไปต่อกันไป มัคคี ลาวสามัคคี วี ไอ พี แตกดีพี่น้องเมื่อน วันที่สี่ ขึ้นวันที่สี่อันนี้วันที่เสาร์วันที่หาได้พี่น้องเด้อกำลังทำคลิปอยู่นี่ก็ได้ วี ไอ พี จับคู่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดแปดสอง แปดสอง หนึ่งสอง ขึ้นวันที่สี่หนึ่งสองโอ้ย เขางามขนาดมื้อนี้ก็เขามาจอง จองหน้าเวทีแล้วหนึ่งสองไหมพี่น้อง เขาจองมาจองหน้าเวทีอีกแล้ว หนึ่งสองหนึ่งเก้าหนึ่งสอง หกเจ็ด เขาจองหน้าเวทีอีกแล้ว แตกอีกก็ว่าจักแล้ว หกเจ็ด หกเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า สามแปด สามแปด สามแปดสามเก้า สามเก้า วิ่ง วิ่ง สามเก้า ให้ว่าแม่นไหมหนึ่งเจ็ดโอ้ย ตามน้ำไปจังได ตัววิ่งตัวหนึ่งสิไป หนึ่งเจ็ดพี่น้อง หนึ่งเจ็ดตัววิ่งเด้อตัววิ่งหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งกับเจ็ดตัววิ่ง วิ่งหนึ่งกับเจ็ด กลมเด่นกับหนึ่งเจ็ด ตัวสำรองหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเบิ่ง ตัวสำรองกับหลุดได้คือกัน บางเทียก็ออกหลุดตัวสำรองพี่น้องเอ้ย ของปู อยากวิ่งก็วิ่งตัวสำรองมักตัวสำรองก็วิ่งตัวสำรอง วิ่งคู่ไปเลยสี่ตัวไปเลย สามตัวเท่านั้นเพราะว่ามันติดอยู่ตัวหนึ่งอยู่มันบ่ขาดกันปานใดตัวสำรองกับตัว กับตัวเด่น ลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคีกระแตกสองเด้งเด้อพี่น้องเด้อวิ่ง ลาว วี ไอ พี กระแตกสองเด้งคือกันเด็กวิ่งคู่ เขาสองเด้ง <coughs> ลาว วี ไอ พี จัดเบิ่งเอาล็อกอยู่จังใดปูกะบ่ทันเข้าใจปูกะว่ามันตามจังซี่แล้วว่ามันถือกันละ ตามล็อก หมดย่ำ เอฟ ซี เขาเบิ่งเขา หามันเป็นตัวใดก็เบิ่งเอา ผู้เขา นั่นก็สิฮู้จักอยู่ดอกเนาะทางไปทางมา ปูเป็นผู้ สี่ทางให้ซื่อๆเด้อให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานซื่อๆ เป็นสะพานบุญให้ จับคู่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม หลวงพี่เพิ่นลุก กวดใบไม้เพิ่นละ ศูนย์สามสามสี่ สามสี่ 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 ศูนย์ห้า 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 สี่ห้า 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 ห้าหนึ่ง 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 ห้าหนึ่งสองเก้า สองเก้า วิ่ง วิ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งวิ่ง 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 กลมเด่นศูนย์หนึ่ง สำรอง ศูนย์ห้า สำรองศูนย์ห้า อืม ลาวสตาร์ วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี น้องลานี่ แตกตรงๆพี่น้องสิบสอง แตกตัวจอเลย ตัวกลมตัวเน้นซ้ำ ลาวสตาร์ พี่น้องสุขูสุขคนพวกเขามากกะสิรวยกันอยู่ดอกที่น้อสตาร์ วี ไอ พี ส่งเสียงดังๆมาให้หูจักแน่เด้อ สตาร์ วี ไอ พี ไอ พี จับคู่ สี่เก้า สี่เก้า เก้าหก เก้าหก สี่เก้าเก้าหกหกห้า หกห้า แปดหก แปดหก หกห้าแปดหกเจ็ดหก เจ็ดหก เจ็ดหก สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ สี่แปด สี่แปด <coughs> วิ่ง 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 สี่เก้า สี่เก้า วิ่ง สี่เก้าวิ่ง กลมเด่นสี่เก้า วิ่งสี่เก้า กลมเด่นสี่เก้า สำรองแปดหกพี่น้อง อันตัวนี้ ตัววิ่งกับตัวสำรองบ่บ่เข้ากันเด้อ ตัววิ่งกับตัวสำรองบ่เชื่อมกัน ก็ให้ <coughs> จัด หลุดทั้งสองอย่างเลย เพราะว่ามันบ่เชื่อมกัน หลุดเอาเลย จัดเลยเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด <coughs> ปูขุน ปูขุน อาพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ พี่น้องสุขูสุขคนเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อเข้ามาติดตามไว้ กดติดตามไว้ผู้เขามาใหม่กดกระดิ่งติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อมาแล้วมาแล้ว แตกเป็นตาในรวยกันละเมื่อคืนนี่เนาะวันที่สี่ ผู้ใดเข้ามานั่นก็ได้ผู้ใดรวยผู้ใดนั่นก็ยกมือขึ้นเด้อคอมเมนต์ ในคลิปมาให้เห็นในเด้อผู้ใดติดตามก็ได้ ชื่อเสียงเรียงนามว่าจังใดผู้ก็อยากหูจักผู้ติดตาม เล่ารายวันเล่าสามัคคีเล่าสามัคคี วี ไอ พี เล่า วี ไอ พี เล่าสตาร์ วี ไอ พี นี่ของรายวัน มื้อนี้ก็สมใจเนาะพี่น้องเนาะวันที่สี่ วันที่ห้าก็เอาอีกละเฮา ต่ออีกคือเก่า เคยเป็นแชมป์ก็ต้องเป็นแชมป์มันบ่ เคยเก่งก็ต้องเก่ง บูคุณ ไปได้ตลอดไปได้ทุกอย่างแล้วเดี๋ยวนี้ ประสบผลสำเร็จแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ติดตามไปกะสิร่ำสิรวยกันเด้อพี่น้องเด้ออ้าว ฟังให้ดีๆเบิ่งให้ดีๆลาวสามัคคีมื้อนี้วันที่ห้า เมษายนหกสิบหกจับคู่กับศูนย์หนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่หนึ่งสองหนึ่งหกห้าหนึ่งสามสี่ วิ่งศูนย์หนึ่งกลมเด่นศูนย์หนึ่ง สำรองหนึ่งหก ลาวสามัคคี วี ไอ พี จับคู่หนึ่งเจ็ดแปดสองหนึ่งสอง หกเจ็ดหนึ่งเก้า สามแปดสามเก้าวิ่ง หนึ่งเจ็ด กลมเด่นหนึ่งเจ็ด สำรองหกเจ็ด ลาว วี ไอ พี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม สามสี่ศูนย์ห้าสี่ห้า ห้าหนึ่งสองเก้า วิ่งศูนย์หนึ่ง วิ่งศูนย์หนึ่ง กลมเน้นกลมเด่นศูนย์หนึ่ง กลมเน้นกลมเด่นศูนย์หนึ่ง สำรองศูนย์ห้า ลาวสตาร์ วี ไอ พี สี่เก้า เก้าหกหกห้าแปดหก เจ็ดหก สี่ศูนย์สี่แปดวิ่งสี่เก้ากลมเด่นสี่เก้าสำรองแปดหกเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ผู้ติดตามพี่น้องป้องไปทุกคู่ทุกคนผู้ติดตามผู้เขามาเบิง ก็ให้กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ มีโชคมีลาภจังใดโชคหมันจังใดก็ คอมเมนต์ให้เห็นในเด้อชื่อเสียงเรียงนามว่าจังใดก็ได้สำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ลำลำรวยๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อโชคหมันกันทุกคู่ทุกคนวันที่ห้า มีเทิง น้อยมีเทิงลาวสามัคคีมีเทิง ลาว พัฒนาเด้อมื้อนี้เด้อ ยามมื้อแลงรวยกันละเฮกันเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจน สวัสดี